โอ้
Attention, attention please, attention. Air Asia paging passenger name Molinaro Elena Silvia. Molinaro Elena Silvia. Please contact ground staff at the boarding gate number 54. Thank you.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับโอปป้านะคะ พี่บอยหวัง
ฮัลโหลปักหมุดให้หน่อย อยากไปเที่ยว ปักหมุดให้หน่อย
<laughs>
บ่อยๆไปแล้ว อยากไปเที่ยว
เน่
หิวไหม
มันมีเวลาไหม
<laughs> มี เรากินร้านนี้ใช่ไหมฮะ
10:15
10:15ตอนนี้10 โมงแล้ว ซื้อขนมไหม แต่เขาไม่เรียกตอนนี้หรอกพี่ว่าหรือยังไง
ไม่เป็นไร กินนู่นก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดินทางอีกแล้วครับผม เดินอีกแล้วครับ
เที่ยวเอาเป็นทางไปนะ
เออ เหมือนเราแบบล่องหนได้เลยเนาะ
โอ้ยหนาว
วันก่อนอยู่อุดร เมื่อคืนอยู่กรุงเทพวันนี้อยู่กาฬสินธุ์
เจอกันกาฬสินธุ์นะคะ คืนนี้ที่ตลาดโรงสีนะคะ
อืม ยังไงพักก่อน ปึ๊บ ปึ๊บโอเคปักหมุดแล้ว ชวนไปเที่ยว
แป๊บ แป๊บเดียวปุ๊บปั๊บก็คือแบบ กลางเดือนละ
อืมเวลามันผ่านไปเร็วมากถ้าเราได้ทำงานเนี่ย
แล้วยิ่งแบบ เรามี
ไม่มีเวลาไม่มีเวลาแม้กระทั่งโพสต์พี่อะปกติพี่เป็นคนที่แต่ละวัน
ใช่
ต้องเป็นคนโพสต์เองนะทั้งเพจทั้งเพจทั้งเฟซส่วนตัวทั้ง
ใช่ โอ้ยหนาว
อะไร IG TikTok แต่เดี๋ยวนี้แบบปล่อยถิ่มเลย ไลฟ์สดเอา เพจคณะแทบไม่ได้เคลื่อนไหวเลยตอนนี้เพราะว่ามันไม่มีกิจกรรม แต่กลับบ้านก็จะไปถ่ายซ้อมก็เราก็ไม่อยากถ่ายเนาะตอนซ้อม
ใช่ ใช่ ตอนซ้อมเขาไม่ให้ถ่ายหรอก
เออครูฝึกเขาก็หวงยังไม่อยากให้ใครดูเพราะยังไม่เรียบร้อย
แมน ขอบคุณค่ะ นอนน้อยแต่นอนนะ ไม่ต้องห่วง
นอนวันละ3-4 ชั่วโมง
ก็พอเหรอ
อืม แต่ถ้าเราไม่คิดอะไรมากมันก็พอ
ถ้าหนูคิดล่ะ
เหนื่อยไหม
โปรดทราบขอเชิญคุณวิทยาพุทธิพรชัย
เอาเหรอ
ขอเชิญคุณวิทยาพุทธิพรชัย กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ตรวจบัตรโดยสารหมายเลข
เหนื่อยไหมตัวเอง
อืม
15 บริเวณห้องโถงผู้โดยสาร
เหนื่อยไหม
เราต้องนั่งอย่างนี้ไหมอะ
ขาออกชั้น 3 อาคาร 2 ขอบคุณค่ะ
นั่งแบบนี้ก็ดีนะเพราะว่าเราจะได้ชาร์จแบต
อะไรนะ
โทรศัพท์พี่มีแบตไหม
นั่นไงแบ็คแคนยอน
ใช
กินซาลาเปา
่
เขาไม่กิน
อืม คอยดูคนไม่กินนะคะ
แต่ถ้ามีไส้ถั่วเหลืองกินอยู่นะ
นั่น <chuckles> หนูดูก่อน
ไส้ถั่วกินอยู่
พี่ดูตั๋วหน่อยว่ามันแบบ55จริงป่ะ เซเว่นตอนนั้น ฮอปป้า เขาขโมยเสื้อหนูไปใส่นะคะวันนี้
15
55
Attention please, attention. Air Asia paging passenger name Yuriko Style, Yuriko Style ผู้
ขอบ ขอบคุณพี่ สาลินีค่ะส่งดาวให้ 1,000
ใช่
โดยสาร
พี่สาลินี
Please contact ground staff at the boarding gate number 54. Thank you.
ไปไหมไปกินบอกไปให้ ถ้ามีไส้ถั่วซื้อมาเผื่อหน่อย แมสละบอสแมสอยู่นี่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมเดินทางปลอดภัยค่ะดาราสองท่านขอบพระคุณครับ วันนี้บอยก็จะ มีงานที่กาฬสินธุ์นะครับแต่ว่าจะแวะไปที่บ้าน
ประกาศจากสายการบินแอร์เอเชียค่ะ ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณ
เดี๋ยวไปถึงขอนแก่นประมาณเที่ยงนะครับก็จะไปดูรถบัสที่ไปซ่อมสีอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ และทีนี้ก็จะไปด
พรนูภาทาค่ะ คุณพรนภาทา
บ้าน
ผู้โดยสารของสายการบินแอร์เอเชียที่จะออกเดินทางไปยังจังหวัดร้อยเอ็ด
แอนนะครับ แล้วก็จะกลับบ้านบอยจะกลับที่สารคามไปดูน้องๆซ้อมนะครับ
กรุณาติดต่อพนักงานข้ามสู่ทางประตู 2หมายเลข53ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยมันก็พูดไม่ได้ไหม ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมอยากตอบอยู่ด้วยว่าเหนื่อย เหนื่อยแต่มันก็พูดไม่ได้ เพราะเราเลือกเราต้องการอยากให้มันมีงานเนาะแต่ถ้าพอมีงานแล้วมันก็เหนื่อยมันก็ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แต่ว่าก็พยายาม บริหารจัดการตัวเองให้ไม่เหนื่อยให้สามารถทำได้ทุกอย่าง พอเราเก็บทุกอย่างไว้ไงครับมันก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกว่าปกติ แว่นวัยรุ่นมากโอ้ ก็ต้องทำตัวเป็นเด็กนิดนึงนะครับ
Attention please, attention. Air Asia paging passenger name Yuriko Style, Yuriko Style.
เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ
Passenger on flight FD3212 bound for กระบี่ Please contact ground staff at the boarding gate number 54.
ทุกคนทำ อะไรอยู่ อย่าลืมนะครับใครจะไปด้วยกันวันที่14ถึง18เนี่ยครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเลย
Thank you.
สวัสดีครับ สายการบินแอร์เอเชียเป็นกลุ่มคุณภาพเที่ยวบิน TAP 3630ครับ FD
พี่บอยเจอแอนแล้วปังมากๆ
3630พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังนราธิวาสณประตูทางออกหมายเลข 52 เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
แต่ก่อนแค่หมอลำบ้านๆแต่ตอนนี้ไม่ธรรมดาโอ้ยขอบคุณครับ
-19 สายการบินขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการการเว้นระยะห่างครับ
เดินทางปลอดภัยครับผม
กรุณานั่งในที่ที่ไม่มีสัญลักษณ์ห้ามนั่งและสังเกตสัญลักษณ์ระบุตำแหน่งขณะทำการต่อแถวเพื่อตรวจบัตรที่นั่ง เพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสาร เจ้าหน้าที่จะทำการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนที่นั่ง
เดี๋ยวมันติดคนข้างหลัง
ซึ่งปรากฏอยู่บนบัตรที่นั่งของท่าน โดยจะเริ่มจากโซนที่ 1 โซนที่ 2 และโซนที่ 3 ตามลำดับ
ไปนั่งไหนเนาะ
โซนที่ 1สำหรับผู้โดยสาร hot seat โซนที่
จะได้ไม่ติดคนข้างหลัง
2 สำหรับผู้โดยสารที่นั่งแถวที่ 20ถึง
เดี๋ยวเขา
31 และโซนที่ 3สำหรับผู้โดยสารที่นั่งแถวที่6ถึง19
แจ้งจับ
กรุณาเตรียมบัตรประชาชนหนังสือเดินทางใบเปิดนั่งที่มีรูปภาพพร้อมบัตรที่นั่งเพื่อแสดงแก่เจ้าหน้าที่และลูกเรือณประตูทางออก
เดินทางปลอดภัยนะครับพี่หวังกับน้องวึง บอสเก่งอยู่แล้วค่ะสู้ๆครับผม
สายการบินขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านโปรดปฏิบัติตามมาตรการการเว้นระยะห่างครับแอร์เอเชียใส่ใจมากกว่าที่อื่นเพราะทุกคนคือคนสำคัญขอบคุณครับ
มันต้องสามารถทำได้ครับ แต่ว่าบางอย่างก็ บ่อยากเฮ็ดได้เยอะเลย ไม่เป็นไรไหวอยู่ตอนนี้ไหวอยู่ครับ แอนก็เหนื่อย เมื่อคืนแบบลงเวทีรีบ คือคิดดูว่าเวลาจะนอนก็ต้องวิ่ง วิ่งเพื่อจะวิ่งไป อยู่บนที่นอนให้ได้เร็วที่สุดแต่บางวันมันก็หลับยากครับเพราะว่ามันหลับไม่เป็นเวลา ถ้ามีงานในแบบสมมติว่าอะอยู่กรุงเทพยาวๆอย่างนี้ เลิกงานตีหนึ่งตีสองแล้วนอนยาวตื่น เที่ยงบ่ายโมงอะไรประมาณนี้มันได้นะครับบ่ายโมงบ่ายสองเราค่อยตื่นก็ได้ถ้ามีงานแบบอยู่กรุงเทพเราไม่ได้ย้ายที่พักแต่บางทีอ่ะมันต้องเปลี่ยนจังหวัด มันต้องย้ายที่พักอะครับ แล้วทีนี้การอยู่ที่ โรงแรมอ่ะ11 โมงเที่ยงมันก็ต้องออกแล้ว จะง่วงขนาดไหนก็ต้องออก เพื่อที่จะย้ายไปที่จังหวัดอื่นเดินทางปลอดภัยขอบคุณ แม่วาสนานะครับโอ้บ่เห็นแม่มาคอมเมนต์โดนล่ะ เดินทางปลอดภัยเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ครับ ช่วงนี้ไม่มีเวลาเลย บ่มีเวลาเลย เวลาที่จะนัดแขกผู้ใหญ่อยู่บ้าน ธุระสำคัญบางอย่างบอยก็ยังจำเป็นต้องใช้คุยทางโทรศัพท์ แล้วช่วงนี้นะครับ คือบอยบอก มันได้กลับบ้านมันก็ งานมันกองอยู่ตรงหน้าเยอะ บางที ญาติมาเยี่ยมหรืออิหยังมาเยี่ยมเนี่ย แทบสิบ่มีเวลาได้คุยกันเลย อันนี้งานก็ยาวข้ามปีเลยนะครับ บอยกำลังจะเรียบเรียงใบสัญญาแล้วก็จะโพสต์งาน สิโพสต์งานแต่ว่างานก็ยาวแรง แล้วก็น่าจะมีงานที่มีปัญหาอยู่ ว่าบางที่แบบเห็นเจ้าภาพขึ้นป้าย ก็บ่รู้ว่าจั่งใด แต่ในเรายังไม่ได้ทำยังบ่มีใบสัญญาก็มี แต่ว่ายังไงมันก็ต้องโพสต์เพื่อที่จะเคลียร์ เหนื่อยก็มองหน้าคนข้างๆก็หายเหนื่อยจ้าครับผม เขาไปซื้อซาลาเปาอยู่ ขอบคุณพี่หวานเมืองนะครับ ขอบคุณพี่ๆบ้านแฟนด้วยเมื่อคืนก็ไปให้กำลังใจที่ปอกุ้งเผาปิ่นเกล้า เดินทางปลอดภัย ขอบคุณครับ มีเวลาพักผ่อนกันบ้าง นี่ไงก็จะไปพักผ่อนเนี่ยวันที่18 14ถึง18บอยจะไปนอนให้ได้เยอะที่สุดเลย แต่จะตั้งกล้องไลฟ์สดไว้ตลอด ใครอยากเข้ากลุ่มไลฟ์สดไปด้วยกันเนี่ย วันที่14ถึง18กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ ใครไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้ไปเด้ ใครช้าก็ไม่ได้ไปนะครับ น้องแอนไปด้วยไหมไปครับ ก็ไปด้วยกันนี่แหละ เดินทางปลอดภัยลูกทั้งสอง ขอบพระคุณแม่นาแม่บางนะครับ ขอบคุณแม่ครับผม อย่าทิ้งกันเด้อครับ ยังแบบจำแม่ได้นะครับตั้งแต่ตอนที่บอยเอาโกโก้มาขายแม่ก็ซื้อไปตลอดเลย
Attention please, attention. Air Asia paging passenger name Christian Newton, Christian Newton, and passenger name Yuri Goldspell.
เหนื่อยด้วยกัน มันยิ่งชื่นใจครับบอส บางเทื่อฮอดบ่อยากถามกันเด้
The passenger on flight SC3212 bound for Krabi.
ไม่รู้ จะถามยังไงก่อน มีคิวศรีสะเกษมีครับ ปีหน้าก็ศรีสะเกษก็
Please contact ground staff at the boarding gate number 54.
เยอะเหมือนเดิมครับอุดรธานีก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีเพิ่มก็คือยโสธรแล้วก็ร้อยเอ็ดงานเยอะมาก ปีหน้าของใจเกินร้อยเต็มวง ช่วงเดือนกันยายนที่เปิดฤดูกาลเนี่ยฮะคืองานเดือนนี้บอยจะมีกับแอนบอยเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตตามผับหรือคอนเสิร์ตกลางแจ้งเนี่ยคอนเสิร์ตแอนบอยแบบนี้ครับ แบบเขาจะเรียกว่าอีเวนต์เนาะแบบฟรีแลนซ์เนี่ย เต็มทั้งเดือนเลยแต่เดือนหน้าก็จะมีนิดหน่อยเพราะบอยต้องซ้อมหนักบอยต้องอยู่ซ้อมแต่แอนเขาก็ยังมีงานปกติ นะครับ แต่ว่าหลังจากเปิดวงแล้วก็จะเน้นวงงานของวงใจเกินร้อยเป็นหลักนะครับแต่ว่าวันไหนถ้าแอน รับงานก็แอนก็ไป เป็นเดี่ยว นะครับเต็มวง full band แอนอรดีนะครับ ก็คือรับแบบนั้นเลยรับแบบเดี่ยวแต่ถ้าเจ้าภาพอยากได้คู่ก็คือต้องจ้างใจเกินร้อย แล้วแอนก็มาขึ้นเวทีใจเกินร้อยแล้วอยู่ด้วยกันจนซอดแจ้ง อาหารที่แบบ อร่อยสุดของเราตอนนี้คือตามร้านสะดวกซื้อ
ใช่
เหนื่อยไหม
ฮะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยได้เหรอ
นี่เห็นไหมเขาก็จะตอบอย่างนี้
เขาก็จะชอบถามหนูว่าเหนื่อยไหมแต่หนูก็ถามว่าเหนื่อยได้เหรอ
ไปฮันนีมูนสิครับใช่ครับ
อืม
เอาก็ตอบไปเลยมันจังแล้ว
เอามามึงอึงนี่เต้
ฮะ
เอามึงอึงนี่เลย
เอามันก็ตอบไปเลยมันก็จบไม่มีคำถามต่อ มันสิบ่ได้มีคำถามต่อ ไปเที่ยวด้วยกันกับแอนบอยเราจะไปทำบุญกันที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็จะไปพักผ่อนจะอยู่ในเมือง2 วันแล้วก็ขึ้นเขา2 วัน ไปหากินหมูกระทะนอกสถานที่ซื่อนี่ล่ะ
มันเป็นไส้ครีม
มันไม่มีไส้หมู
ได้ไหม ไม่ได้
ดังก็เชิญ อันนี้อะไรอ่ะโกโก้
อ๋อ ช็อกโกแลต
ตัวเองกินเลยเขามีกิน
ทำไมอ่ะ อร่อย
บัตรเท่าไหร่14 ถึง 18 99 บาทครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยครับ พี่หวังอย่าแกล้งน้องหวึงไรเดอร์ อะไร ขอบคุณแม่ผ่อง แม่ผ่องถึงสวีเดนหรือยังครับ แม่เดินทาง
แม่บอกกลับวันที่7
แม่ก็มาเพื่อที่จะดู AB แม่ไปหาเราบ่อยมากนะบางทีก็แอบไป
หาพ่อเข้าไป
เขาคุยค่าผ้าจ่ายค่าเงินซื้อผ้าก่อน
เชียงรายวัดสวย แว่นเท่มาก พี่ไม่กินนะ ใช่ ไม่มีอยู่จริงอ่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ใครทำงานก็ขอให้ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ใครค้าขาย ใครขายของหรือว่า ขับรถหรือทำอะไรแบบ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี วันนี้ต่างชาติเยอะมาก
ฮัลโหลครับครับเฮียครับ
เจอกันขอนแก่นนะจ๊ะ กาฬสินธุ์
ได้ครับ ครับครับเก่าที่เหลือก็ส่งมาเลย
ถึงแล้ว
อ้ายเอาไปส่งร้านนั่น เอาไปส่งร้านอาทิตย์เลยเด้ อ
Attention please, attention.
มันสิ
Air Asia paging passenger name Yuriko Star, Yuriko Star.
ท่าโดนเด้ผมต้องได้ ใช้งานแหม
Please contact ground staff at the boarding gate number 54.
ค่าเฮ็ด เท่าใดล่ะค่าอาทิตย์น่ะชิ้นละเท่าใด
Thank you.
ถามเพิ่นเลยเด้อเราให้ผมโอนเทื่อเดียวโอนไปให้อ้ายได้บ่ โอนแล้วอ้ายจั่งโอนจ่ายให้ผม แล้วของที่มันบ่ได้อัดพีชก็คือส่งให้ผมมื้อนี้เลยเนาะ
ก็จะอย่างเงี้ย
ส่งสารคามเด้อครับส่งสารคามเด้อ
เขาก็จะอย่างเงี้ยค่ะทั้งวัน
ครับอย่าส่งบุรีรัมย์เด้อ ครับ
โทรมาสั่งของ โทรมาจัดการ
ประกาศจากสายการบินแอร์เอเชียค่ะ ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณพรณภาคราค่ะ คุณพรณภาครากรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นณประตูทางออกหมายเลข 53 ขอบคุณค่ะ
อะไร
เปล่า
สวัสดีค่ะประกาศจากสายการบินแอร์เอเชียขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณชัยยุทธค่ะ
หมดแล้วเหรอ อร่อย
คุณชัยยุทธคุณกรธนาค่ะ คุณกรธนา คุณณัฐพล คุณณัฐพงศ์ค่ะ คุณณัฐพงศ์และคุณสุรนันท์ค่ะ คุณสุรนันท์
เอาบอสคือว่าบ่กินมาหั่น
ผู้โดยสารสี่ท่านสุดท้ายนี้ เที่ยวบิน FD 3130 FD 3130ซึ่งจะเดินทางไปยังนาราธิวาสขอเรียนเชิญคุณชัยยุทธคุณกรธนาคุณณัฐพงษ์และคุณสุรนันท์ขึ้นเครื่องโดยณประตูทางออกหมายเลข 52 ขอบคุณค่ะ
เมื่อก่อนเขาอีก เป็นคู่หมอลำที่ดังมาก ตอนนี้ทำอะไรก็ชอบไปหมดโอ้ยขอบคุณครับ ไม่ใช่ตอนนี้เราต้องรักกันไปตลอดได้ไหมฮะ ซื้อบัตรคอนเสิร์ตรอแล้วนะคะเดือนตุลาครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อคอนเสิร์ตใหญ่ก็
สวัสดีค่ะผู้โดยสารโปรดทราบสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD 3250 FD 3250 พร้อมแล้วจะออกเดินทางไปยังขอนแก่นณประตู
รีบจองเลยมันจะได้อยู่แบบใกล้ๆกันนะครับ รอบละ 3,500 ที่นั่งเท่านั้นนะครับ 1 ตุลาคมแล้วก็ 2 ตุลาคมที่
ทางออกหมายเลข 55 เนื่องด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สายการบินขอความ
MCC Hall The Mall บางกะปินะครับผมก็ ไปซื้อที่เพจซื้อตั๋ว AB Story นะครับ
เริ่มเต็มแล้วนะ
ร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม
บัตร 5,000 เริ่มเต็มแล้วนะครับผม
กรุณานั่งในที่ที่ไม่มีเครื่องหมายกากบาทระบุไว้ เพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสารเจ้าหน้าที่จะทำการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนที่นั่งซึ่งปรากฏอยู่บนบัตรที่นั่งของท่าน
รอดูบ้านซอ วันนี้เราจะไปดูบ้านได้ไหม
และเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมสายการบินจะทำการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องโดยเริ่มจากโซนที่
ได้ไปไหม สรุป
1 ค่ะ
ก็ไป
พี่จะรีบตอบ
โซนที่ 1สำหรับผู้โดยสาร hot seat แถวที่1 ถึง5โซนที่ 2 สำหรับผู้โดยสารที่นั่งในที่ 20ถึง 32และโซนที่
ก็ไม่ได้รีบ พี่ไปถึงบ้านบ่ายโมงก็ได้อันนี้เราก็จะไปถึงเที่ยงใช่ไหม 11 โมงเขาก็ฮอดเหรอ
3ขออภัยค่ะ
อะไรไปถึงก็เที่ยงเนาะ
แถวที่ 20ถึง 31 และโซนที่3สำหรับผู้โดยสารที่นั่งแถวที่6ถึง 19 และผู้โดยสาร
ก็ไปก็ได้ดอก
hot seat แถวที่12ถึง 14เพื่อความสะดวกในการตรวจบัตรที่นั่งกรุณาเตรียมบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางและตั๋วนั่งที่มีรูปวาดของบัตรที่นั่ง
ให้อาร์ตมาที่สนามบินเลยไหมอ่ะ แล้วไปส่ง เจ้าของ ไว้
พี่
คอนโด
เจ้า
อาทำไม
หน้าที่และลูกเรือ
เดี๋ยวโทรหาอาร์ตก่อน
สายการบินขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านโปรดปฏิบัติตามมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะแอร์เอเชียใส่ใจมากกว่าที่เห็นเพราะทุกคนมีความสำคัญขอบคุณค่ะ
เขาเรียกขึ้นเครื่องแล้ว
Ladies and gentlemen, AirAsia Flight FD3254 FD3254 bound for Khon Kaen is ready for boarding to gate number 55. In view of COVID-19 pandemic, we seek your cooperation in ensuring that you are always seated and the seat are not marked as unusable.
อาร์ตมารับหน่อยที่สนาม บินขอนแก่น ไอ้ ลืมบอก ไอ้
This will allow you to keep a social distancing from the other guests.
ไอ้กำลัง สิบินแล้วเนี่ยนี่ ออกมาเร็ว
The social distancing will also apply while you are queuing
ๆอาบ น้ำไป โอ้ย
to board the aircraft.
เร็วเร็วเร็ว
Walking on the aisle bridge by observing the markings. We will be boarding the aircraft by zone numbers which can be found on your boarding pass. For social distancing, we will board the aircraft first with zone 1.
ขึ้น สมอง
อะไรนะ
ขึ้น สมอง
Zone 1 is for guests sitting on our hot seat in row number 1 to 5. Zone 2 is for guests sitting in row number 12 to
อ๋อซื้อแล้ว ตั้งแต
31, and zone 3 is for guests sitting
่เปิดขายเลย ครับผมขอบคุณนะครับก็
in row number 6 to 19 and hot seat in row 12 to 14.
บัตร 5,000 ตอนนี้ได้น่าจะประมาณ
This time you have
30-40% แล้วนะ
boarding pass,
ครับผม
and boarding pass ready for inspection
แต่ว่าบัตรอื่นๆก็ยังเหลืออยู่นะครับน่ารักทั้งสอง
Asia, thank you.
ไปห้องน้ำก่อนนะ
ตั๋วไปเที่ยวคือตั๋วอะไรครับไม่เข้าใจ ไม่ได้มีอะไรครับก็คือถ้าใครจะไปด้วยกันเนี่ย จะดูภารกิจต่างๆในช่วงที่ บอย กับแอนไป ทำบุญที่เชียงใหม่ไปเที่ยวพูดตรงๆก็กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ
สวัสดีค่ะประกาศจากสายการบินแอร์เอเชียขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณชัยยุทธค่ะ คุณชัยยุทธคุณกรธนาค่ะคุณกรธนา
แต่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรแต่อย่าลืมคอนเสิร์ตใหญ่
คุณณัฐพงศ์ค่ะคุณณัฐพงศ์และคุณสุรนันท์ค่ะคุณสุรนันท์
นะครับแต่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่ก็
ผู้โดยสารสี่ท่านสุดท้ายในเที่ยวบิน FD 3130ซึ่งจะเดินทางไปยังนราธิวาสกรุณาขึ้นเครื่องได้โดยประตูทางออกหมายเลข 52 ประตูทางออกหมายเลข 52ได้เลยขอบคุณค่ะ
ไม่ได้มีไลฟ์สดครับผม ช่วยขายบัตรให้เต็มก่อน ขายบัตรให้เต็มก่อนรอบละ 3,500 ที่นั่งนะครับ แบนคือเทแท้พอ แถวหน้าเลยค่ะพี่จินตนาบอกว่าแถวหน้าเลยขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณสำหรับการรอคอยค่ะและในขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารในโซนที่ 2 ของสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD 3254 FD 3254 ที่จะออกเดินทางไปยังขอนแก่น
เอาน้องแอนไปสารคามด้วยค่ะ อ๋อไปครับผม บอยนัด พี่สาวมานวด แอนบอกว่าอยากนวดก็เลย
เชิญทุกท่านได้วางพวงใส่ณประตูทางออกหมายเลข 55 แอร์เอเชียขอบคุณค่ะ
แอนจะไปนอนก่อนที
Thank you everyone watching. Now we would like to invite
่คอนโดนะฮะ แล้วก็จะไปแต่งหน้าที่บ้าน
passenger in zone 2 on Asia Flight FD 3254 bound for ขอนแก่น
สารคาม ประมาณ 4 โมง
Please board at gate number 55. Air Asia, thank you.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารโปรดทราบสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD 3564ค่ะเที่ยวบินที่ FD 3564พร้อมแล้วที่จะเดินทางยังร้อยเอ็ดณประตูทางออกหมายเลข 53 ค่ะ
ฮอน่ารักค่ะซื้อสนับสนุน
เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สายการบินขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน
บัตรราคาไหนก็คุ้มนะคะอ๋อมันเป็นการแสดง ในฮอครับผม
ปฏิบัติตามมาตรการการเว้นระยะห่างค่ะ
ที่ห้าง
เพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสารเจ้าหน้าที่จะทำการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนที่นั่งซึ่งปรากฏอยู่จากที่นั่งของท่าน
เป็นการแสดงที่ห้างแล้ว production ต่างๆมันก็จะเป็นแบบ
โดยเริ่มจากโซนที่
มันก็จะเป็น
1 โซนที่ 2 และโซนที่ 3 ตามลำดับค่ะ
ทีม production ระดับประเทศไหมครับเราอยากทำแบบนี้
โซนที่ 1 สำหรับผู้โดยสารทรานสิตและบัตรเครดิตร่วมแอร์เอเชียสาขากรุงเทพ
สักครั้งหนึ่งในชีวิตบางคนก็จะบอกว่า
โซนที่ 2สำหรับผู้โดยสารที่นั่งแถวที่
เอ้าจริงๆเราเข้าหาง่ายอยู่แล้ว
20ถึง 31 และโซนที่ 3 สำหรับผู้โดยสารที่นั่งแถว
ไปที่ไหนก็เจอ
6-19 ค่ะ
แล้วคอนเสิร์ต AB ตอนนี้ก็เยอะมากตามผับตามร้านอาหารหรือตาม
กรุณาเตรียมบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางหรือเจ้าหน้าที่หรือถูกต้องของท่านเพื่อแสดงให้แก่เจ้าหน้าที่ณประตูทางออก
ไปดูวงใจเกินร้อยเนี่ย บางทีไปดูฟรีงานเจ้าภาพไม่ต้องเสียบัตรก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปกับบอยกับแอนได้
สายการบินขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านโปรดปฏิบัติตามมาตรการการเว้นระยะห่าง แอร์เอเชียเสียใจมากเป็นที่เห็นใจและคนเสียขอบคุณค่ะ
คืออันนี้ก็จริงครับถูกต้องแต่ว่า เราก็อยากให้สนับสนุนคอนเสิร์ต ใหญ่
Ladies and gentlemen, AirAsia Flight FD 3564 เที่ยวบิน 564 to Roi Express
ที่มันจะเป็นอีกภาพหนึ่ง นะครับของบอยแล้วก็แอนแล้วเป็นครั้ง แรกแล้วก็ไม่เคยมีหมอลำคนไหนที่จัดแบบนี้เลย
In view of COVID-19 pandemic,
นะครับเราก็อยากทำให้ทุกคนได้เห็นว่าหมอลำอ่ะมันก็สามารถทำได้เหมือนกัน บอยกับแอนอาจจะเป็นผู้เบิกทางให้คนอื่นๆเขามีแรงบันดาลใจที่จะทำเหมือนเราก็ได้ใช่ไหม ที่ให้เขากล้าทำแต่จริงๆมัน น้ำตาลเบาหวานแต่จริงๆคือมันสามารถทำได้นะครับถ้าใครมีฐานแฟนคลับที่สนับสนุน แต่ว่าไม่มีคือในความเป็นหมอลำเนาะเราก็บ้านนอกใช่ไหมครับไม่มีใครกล้าจัดคอนเสิร์ตใหญ่แบบศิลปิน เกาหลีหรือศิลปินแบบ ที่เขาดังระดับประเทศ แต่ว่าบอยก็อยากทำ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ
อืม ไป หรือว่าเราจะรอให้ซา แต่เราอยู่ข้างหลัง
เราอยู่หลังสุด
เราต้องไปนั่งก่อนบ่หรือว่า
สวัสดีค่ะประกาศเรียกเที่ยวครั้งสุดท้ายจากสายการบินแอร์เอเชียในเที่ยวบิน FD 3130 FD 3130ซึ่งจะเดินทางไปยังนราธิวาส
อืม โดดให้หมดหน่อย
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตู
เสียดาย
โอ้ยมันเย็น
ทางออกหมายเลข 52 ประตูทางออกหมายเลข 52 โดยด่วนขอบคุณค่ะ
เอาครับ มันรีบอ่ะมันเลยกินไม่อร่อย
เอาไม่รีบหรอกเขา คิวยาวอยู่ อันนี้ไปทิ้งนะ
เอาไว้นี่ก็ได้
ส่วนเมตร อุ้ย ถือไว้นี่
ขอบคุณสำหรับการรอคอยค่ะและในขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสาร
ขอบคุณสำหรับการรอคอย
ที่เหลือทุกท่านออกสายการบินแอร์เอเชียในเที่ยวบินที่ FD 3254ซึ่งจะออกเดินทางไปยังขอนแก่นซึ่งขึ้นเครื่องได้ค่ะในเวลา 3:55
ซื้อตั๋วซื้อตั๋วได้แล้วครับที่เพจ ซื้อตั๋ว AB Story นะครับ
Thank you for your waiting. I would like to invite all remaining passenger on AirAsia flight FD3254
ตั๋วบัตรคอนเสิร์ตสำรองที่นั่งคอนเสิร์ตท
FD3254 bound for
ี่เพจ AB Story นะครับผม
Please board at gate number 55 AirAsia. Thank you.
นี่ไงนี่ไง มีแฟนคลับตั้งแต่ยังไม่เกิดจ้าทุกอย่างลงตัว แล้วมีเบบี้คงจะมีหนุนพ่อแม่ให้ดังไปอีกนะคะรุ่นลุง โอเคครับเดี๋ยวต้องขึ้นเครื่องแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมขอบคุณที่ช่วยกดแชร์กดไลค์ครับ